ทางสมชค่ะเพิ่นลงพื้นที่นครพนมหารือแนวทางและผลักดันการยกระดับจุดผ่อนปรนการค้าอำเภอธาตุพนมเป็นจุดผ่านแดนถาวรค่ะ ว่าที่ร้อยตรีรุ่ยรุ่งไคร่บุตรนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมพร้อมด้วยส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมการประชุมหารือแนวทางการผลักดันยกระดับจุดผ่อนปรนการค้าอำเภอธาตุพนมเป็นจุดผ่านแดนถาวรโดยมีนายพไทยสิทธิสุนทรผู้อำนวยการกองความมั่นคงกิจการชายแดนและประเทศรอบบ้านสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นประธานการประชุมหารือแนวทางและผลักดันการยกระดับจุดผ่อนปรนการค้าอำเภอธาตุพนมเป็นจุดผ่านแดนถาวรเพื่อติดตามสถานการณ์ความมั่นคงชายแดนไทยลาวความสัมพันธ์ความร่วมมือความพร้อมของหน่วยงานในพื้นที่ของไทยกับประเทศรอบบ้านศักยภาพด้านคมนาคมสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานในพื้นที่รวมถึงไปเบิ่งแน่ว่ามีปัญหาอุปสรรคหยังข้อจำกัดหยังในการดำเนินการประเด็นที่ประสงค์ให้ทางสมช ซอยผลักดันหรือว่าการตรวจสอบเส้นทางการลาดตระเวนและกะเกาะหรือว่าดอนในแม่น้ำโขงอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครพนมนี่ก็คือเป็นไประหว่างวันที่สามสิบเมษายนฮอดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็คือมื้อนี้นะคะหลังการประชุมคณะก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสภาพพื้นที่บริเวณจุดผ่อนปรนการค้าอำเภอธาตุพนมสำหรับจุดผ่อนปรนการค้าชายแดนไทยลาวอำเภอธาตุพนมนะคะจังหวัดนครพนมเพิ่นเริ่มดำเนินการเปิดจุดผ่อนปรนการค้าชายแดนตั้งแต่เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบจนฮอดปัจจุบัน โดยกระทรวงมหาดไทยค่ะสั่งการเปิดจุดผ่อนปรนการค้าชายแดนซึ่งได้รับการส่งเสริมตามนโยบายรัฐบาลเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจการค้าถือเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศนำ จุดผ่อนปรนการค้าอำเภอธาตุพนมเปิดให้ชาวไทยและกะชาวลาวนะคะมาแลกเปลี่ยนสินค้าทุกวันจันทร์และกะวันพฤหัสบดีบริเวณจุดผ่อนปรนการค้าไทยลาวเขตเทศบาลตำบลธาตุพนมซึ่งก็มีบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะคะจากทั้งสองประเทศนำสินค้าการเกษตรพืชผักต่างๆอาหารป่าหลายอย่างนะคะมาขายเป็นจำนวนมากปริมาณการค้าและก็การเดินทางทั้งเข้าทั้งออกของบุคคลนี่มีจำนวนมากและก็มีปริมาณสม่ำเสมอก็เอาง่ายคือว่าคุ้มค่าและก็ได้รับความสนใจนั่นเองมีความพร้อมด้านการคมนาคมมีความพร้อมของส่วนราชการหน่วยงานที่เปิดเหตุงานเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปกำกับดูแลอำนวยความสะดวกและก็เรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ก็เข้มแข็งหลายค่ะ